สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน โอเคก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ fordev22 ต้อนรับวันทำงานนะครับ วันแรกหลังจากปีใหม่ไทย นะครับผมก็ พอมีเวลาก็รีบมาทำคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ทำเวลา 18:03 น.นะครับ เดี๋ยวก็ทำเสร็จเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวลงเลยนะ เดี๋ยวไม่ว่างอีก ก็อันนี้เป็นระบบตัวอย่างนะครับ POS นะครับผมก็ ที่สอนทำกันอยู่นั่นแหละ เรายังอยู่ในโหมดของ Point of Sale เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับผม fordev22 นะครับ เนื้อหาดีๆ สาระดีๆนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับ เข้ามาดูกันได้ คอร์สฟรีมี จะให้สอนจะจองคิวก็ต้อง inbox นะครับ แต่ว่าเดือนนี้เต็มแล้วนะครับ ผมบอกไว้เลย แล้วก็ YouTube นะครับ Channel ของ fordev นะครับ ผมก็ มีวิดีโออยู่เป็น playlist นะครับ ก็เลือกดูกันได้นะครับ ผมเลือกดูกันได้เนาะ มี playlist ให้ เนี่ยระบบ POS เนี่ย ตั้งแต่ Bootstrap 5 เนี่ย Front End นะครับบอกว่ามันเนี่ยอธิบายเลยอันเนี้ย Front End อันเนี้ย Back End นะทำ2อันนี้ได้เนี่ย โปรเจกต์จบป.ตรีมันไม่ยากเกิน ไอเดียคุณแน่นอนนะครับผมเพราะสอนตั้งแต่พื้นฐานนะทั้ง Back ทั้ง Front เนี่ย โอ้โห แล้วเป็นของฟรีด้วยอ่ะ อะไรมันจะขนาดนี้แล้ว ปัจจุบันก็เนี่ยระบบ POS เนี่ยสอนฟรีนะครับ เข้ามาดูกันเถอะนะครับผมติชมกันได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ Copy วางนะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครตัวแปรมั่วก็ไม่รอดนะครับ แล้วทักมากันเยอะอยู่นะครับผมไอ้ Copy วางแล้วแบบไปเปลี่ยนเองอะไรเองแล้วไม่ทำความเข้าใจเนี่ย ต้องย้อนกลับไปดูนะครับผมโอเค มา เราเข้าเรื่องเราเลยนะครับผมเราเข้าเรื่องเราเลย ก็ EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้วมันจะอยู่ใน การ ตัดสต็อกใช่ไหม ไม่ใช่นี่ EP ที่แล้วอยู่ในเรื่องของการตัดสต็อก EP ที่แล้ว ก็คือหลังจากตัดสต็อกให้บันทึกคำสั่งซื้อก็คือไปตัดสต็อกนะครับผม EP นี้ EP ที่ 34 นะครับ จัดการกับ transaction ทั้งหมดที่เราต้องจัดการมันมีอะไรบ้างครับ ที่เราเรียนไปแรกๆ begin commit rollback นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ EP นี้ก่อนอื่นเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะ โปรเจกต์เดิมที่เราทำกันนะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับผมก็จะเจอ ระบบต่างๆ แล้วก็มีโค้ดนะครับผม เรามาทำกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค ก็ไปเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็อยู่ในหน้า Save Order นะครับ เรามาย้อนทบทวนก่อนว่าทีแรกมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จเนี่ยแน่นอนเลย เดี๋ยวมันจะมี dashboard อะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เห็นไหมเยอะแยะ นะครับผม เตรียมไว้หมดแล้วนะครับผม เรียนกันให้ได้ก็แล้วกัน เยอะๆแบบนี้ของฟรีๆเนี่ย แต่มันเยอะนะครับ ต้องรอนิดนึง ส่วนใครที่จะให้ private ก็ inbox มานะครับ ต่อคิวไปนะครับ โอเค ก็ หยิบ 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 เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ก่อน 93 94 94 นะ เดี๋ยวมันต้องลดลงเป็น 92 93 93 เนาะ เอาให้มัน อย่างละ2 อันนี้ 1 อันนี้ 2 ให้มันเหลือ 92 ทั้งหมดนะครับ ว่ามันจะเป็นปกติหรือเปล่า โอเค เมื่อวานนั้นเราค้างกันอยู่แค่นี้ เรา refresh ตัดไหมครับ ตัดเหมือนเดิมนะครับผม ตัดเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ตัดเหมือนเดิม ปกตินะครับ อ๋อ อันนี้มัน2 อันนี้มัน2นี่ เดี๋ยวก่อน จะท้ายมันเหลือเลขตัวเดียว -1 อันนี้ -3 อันนี้ -2 1 2 อ๋อ ผิด 2029 2029 ซื้อ 3 2022 ซื้อ 1 1 xxx ซื้อ 2 อ๋อ 1 2022 ซื้อ 1 2029 ซื้อ 3 2022 ซื้อ 1 2029 ซื้อ 3 แล้วก็ M1 xxx 2 มา ปุ๊บ เรา refresh ดู อ่ะ 90 หมดแล้วนะครับ ตัดสต็อกปกตินะอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวพอเราซื้อเสร็จเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงครับ ความจริงมันจะต้องกลับมาหน้า list ของการที่มันขายไปหน้าระบบ POS เนาะทีเนี้ยเรามีหน้า index ที่เตรียมไว้เพื่อให้ดู bill กับ order detail ใน bill นั้นๆนะครับผม เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันกลับมาแล้วเราจะต้อง reset session แล้วก็จัดการกับ transaction ทั้งหมดเพื่อไม่ให้มันค้างไว้ในระบบนะครับ เราจะทำยังไง เราก็ไปเอาโค้ดมันเลยcopy ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็มาวางข้างหลัง ex ตรงนี้เนาะ เอ้ยข้างหลัง exit นะครับผม ก็คือเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่าถ้า query 1 กับ query 4 ทำงานก็คือให้มัน commit ให้มันบันทึกสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับผมให้มัน commit ไปนะครับผม แล้วก็ query 1 กับ query 4เรามีครบนะครับ แล้วก็เราจะต้องมาเปิดฟังก์ชันนี้ begin นะครับผม ก็คือ transaction begin ก็คือทำนะครับผม commit ก็คือสำเร็จแล้วแหละ แล้วก็ถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ย มันจะต้อง roll back กลับไปนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอา sweet alert ใส่ให้นะครับผม แต่ต้องเป็น EP ถัดไปเนาะ EP นี้จะใส่ให้ประมาณนี้ก่อน อย่าลืมนะครับ เปิด begin ก่อน แล้วเราก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราเอา path ที่ 2 เนี่ย มาใส่หลังเปิดปิด php ตรงนี้นะครับ ผมเป็น JavaScript ให้มันเด้งกลับไปเฉยๆนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ alert msg ก็คือตัวแปรตรงนี้เห็นไหม msg ให้มัน alert อะไร ผมก็จะเปิดก่อนนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มี sweet alert ผมให้มันส่งไปหน้า index เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะค่อยๆมานั่งส่งกันว่าส่ง ID ไป sweet alert ไปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนอ่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเรากด save as นะครับผม Ctrl หรือ Command S นะครับ แล้วเราก็ไปดูอีกทีนึงว่า เอ้ย เมื่อกี้เราทำเสร็จมันยังไม่ได้นี่ใช่ไหม ความจริงปกติกดเข้ามา เห็นไหมครับ ตรงนี้มันค้างอยู่ทั้งหมดเลยเพราะอะไร เพราะมันไม่ได้มีการเคลียร์ transaction และมันไม่ได้มีการเคลียร์อะไร เคลียร์ session unset เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันยังอยู่ อ่ะ เราไม่เป็นไร มันยังอยู่ เดี๋ยวเรามาซื้อทีละหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้พอกดเข้ามานี้พวก session ยังอยู่ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้กดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน บันทึกข้อมูลเรียบร้อย ปิ้ง เห็นไหมครับ ต่อไปกดเข้ามา transaction ไม่มีแล้ว เห็นไหม แล้วก็ session ถูก unset ไปโดยสมบูรณ์แบบในการสั่งซื้อและตัดสต็อกนะครับ ผมก็ refresh ดูหนึ่งรอบ เหลือ 89 หมด เพราะฉะนั้นทีเนี้ยเราจัดการได้หมดแล้วนะครับผมในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมในเรื่องของการตัดสต็อก ในเรื่องของการ unset session ในเรื่องของการจัดการ clear transaction ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะเอาลูกเล่นมาใส่ แล้วก็เรียกหน้า list หน้า view มาดูต่างๆ แล้วก็ไปทำในเรื่องของ dashboard กัน มันค่อนข้างที่จะ เหลืออีกเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ค่อยๆไปกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับ EP 34 นะครับผมจัดการ transaction begin commit rollback นะครับผมแล้วก็จัดการ unset session ทั้งหมดเนี่ยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ